สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูชุมพล จุลวงษ์ คุณครูโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่งครับ ในวันนี้เรามาเรียนกันในหัวข้อแผนภูมิรูปวงกลมของชั้นประถมศึกษาปีที่หกกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมารู้ความหมายของแผนภูมิรูปวงกลมก่อนนะครับ แผนภูมิรูปวงกลมก็คือ แผนภูมิที่แสดงด้วยรูปวงกลม โดยแบ่งวงกลมออกเป็นส่วนๆ จากจุดศูนย์กลางของวงกลม เป็นการนำเสนอที่ต้องการเปรียบเทียบปริมาณของข้อมูล ซึ่งพื้นที่ในวงกลมแทนปริมาณของข้อมูลต่างๆ นิยมคิดข้อมูลให้อยู่ในรูปของร้อยละครับ นักเรียนจำได้ไหมครับ ร้อยละก็คือเปอร์เซ็นต์นั่นเอง และนี่ก็เป็นตัวอย่างของแผนภูมิรูปวงกลมครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับแผนภูมิรูปวงกลมนั่นก็คือ ส่วนประกอบของแผนภูมิรูปวงกลมนั่นเองครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ชื่อเรื่องมีไว้เพื่อบอกว่าแผนภูมิวงกลมนี้ได้แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องอะไร จะเขียนไว้เหนือหรือใต้ของแผนภูมิก็ได้ครับ สอง รูปวงกลมโดยแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆ แสดงรายละเอียดที่สอดคล้องกับชื่อเรื่องครับ สาม ที่มาหรือแหล่งข้อมูลเพื่อให้ทราบว่าข้อมูลนั้นได้มาจากแหล่งใด เพื่อความน่าเชื่อถือและสะดวกในการค้นคว้าครั้งต่อไปครับ เรามาดูตัวอย่างกันครับ แผนภูมิรูปวงกลม แสดงจำนวนนักเรียนที่ชื่นชอบศิลปินวงเกาหลีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนในโรงเรียนแห่งหนึ่ง สามารถแสดงเป็นแผนภูมิรูปวงกลมได้ดังนี้ครับ วง บี ที เอส มีผู้ชื่นชอบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนครับ วง ก็อตเซเว่น มีผู้ชื่นชอบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนครับ และวง แบล็คพิงค์ มีผู้ชื่นชอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนครับ ซึ่งข้อมูลที่เราได้มานั้น เราได้มาจากกิจกรรมชุมนุมคนรักศิลปินครับ ต่อมาเรามาดูกันว่าในโจทย์ข้อนี้โจทย์ต้องการให้เราหาอะไร จากโจทย์ข้อนี้โจทย์อยากทราบว่ามีนักเรียนที่ชื่นชอบศิลปินวงเกาหลีแต่ละวงเป็นจำนวนกี่คน ในขั้นตอนต่อมาเรามาดูวิธีการคำนวณกันครับ ว่าวิธีการคำนวณสามารถคำนวณได้ยังไง โดยเรามาเริ่มจากวงแรกเลยครับ นั่นก็คือวง แบล็คพิงค์ มีผู้ชื่นชอบอยู่ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย เมื่อเทียบกับคน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนก็จับมาคูณกัน ก็จะได้เป็น สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ สามารถตัดศูนย์ได้ในขั้นตอนนี้นะครับ จากนั้นจะเหลือ สี่ส่วนหนึ่ง คูณ สิบสอง สี่ส่วนหนึ่ง นั่นก็คือ สี่ คูณ สิบสอง แสดงว่า สี่คูณสิบสอง มีค่าเท่ากับ สี่สิบแปด นั่นเองครับ แสดงว่า สี่สิบแปด คนจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ คนที่ชื่นชอบวง แบล็คพิงค์ นั่นหมายความว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นก็คือ สี่สิบแปด คนนั่นเองครับ เรามาดูวงที่สองกันครับ นั่นก็คือวง บี ที เอส มีผู้ชื่นชอบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ นั่นก็คือ สามสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมื่อเทียบกับจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนครับ ตัดศูนย์ได้และตัดทอนได้ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะเหลือ สามสิบห้า ส่วนสิบ คูณ สิบสอง ดังนั้นแล้วในขั้นตอนต่อมาให้จับตัวเลขคูณกันจะได้เป็น สามสิบห้า คูณ สิบสอง ทั้งหมดส่วนด้วยสิบ ก็จะได้คำตอบเป็น สี่ร้อยยี่สิบ ส่วนสิบ ครับ ในขั้นตอนนี้สามารถตัดศูนย์ได้ ก็จะเหลือ สี่สิบสอง ส่วนหนึ่ง ดังนั้นแล้วคำตอบของเราก็คือ สี่สิบสอง คนนั่นเองครับ หมายความว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือ สี่สิบสอง คนนั่นเองครับ เรามาดูวงที่สามครับ นั่นก็คือ ก็อต เซเว่น มีผู้ที่ชื่นชอบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ก็คือ ยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัดทอนหรือตัดศูนย์ได้ในขั้นตอนนี้เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นจะเหลือ ยี่สิบห้า ส่วนสิบ คูณ สิบสอง จับตัวเลขมาคูณกันเช่นเดิมครับ ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า คูณ สิบสอง ทั้งหมดส่วนด้วยสิบ ได้เป็น สามร้อย ส่วนสิบ ตัดศูนย์ได้ในขั้นตอนนี้เช่นเดียวกันครับ ก็จะได้คำตอบเป็น สามสิบ คนนั่นเอง หมายความว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือ สามสิบ คนนั่นเองครับ ในขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนการสรุปผลตามที่โจทย์ต้องการ ในแต่ละสัดส่วนมีเปอร์เซ็นต์กำกับอยู่ นั่นหมายความว่าวง แบล็คพิงค์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนก็คือ สี่สิบแปด คน บี ที เอส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนก็คือ สี่สิบสอง คน และ ก็อต เซเว่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนก็คือ สามสิบ คน เมื่อนักเรียนได้คำตอบจำนวนคนทั้งสามกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยให้จับมาบวกกัน ถ้าได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แสดงว่าถูกต้อง ถ้าขาดหรือเกิน แสดงว่าผิดที่ขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งให้กลับไปทบทวนดีๆนะครับ ก่อนจบในวันนี้หากนักเรียนคนใดมีข้อสงสัยสามารถติดต่อครูได้นะครับ ในช่องทาง ไลน์ หรือ YouTube วันนี้ครูจะมาแนะนำให้เรียนรู้จักช่องทางในการติดต่อของครูนะครับ ถ้ามีปัญหาในการสอบถามติดต่อได้ที่ ไลน์ ซี เอช ยู เอ็ม พี โอ เอ็น หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรืออยากติดตามครูได้ที่ช่อง YouTube หนุ่มน้อยนอนนานะครับ วันนี้ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ และอย่าลืมทำงานส่งครูด้วยนะครับ